กราบสวัสดีครับทริปนี้เราจะพาไปเที่ยวที่บึงกาฬนะครับผม ภูลังกาหรือถ้ำนาคานั่นเองนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากไป หรือกำลังวางแผนจะไป ต้องเตรียมตัวยังไงไปดูกันบ้างครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องเตรียมตัวเรื่องเวลานะครับผม เรื่องเวลา เพราะว่าเขาจะปิดไม่ให้ขึ้น
หือ
บ่ายสอง เวลาบ่ายสองคือเขาห้ามคนขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าการที่เราจะขึ้นไปบน
เราจะมาเที่ยวถ้ำนาคานะครับ
ถ้ำนาคา แล้วก็กลับลงมาใช้เวลาอย่างน้อยประมาณ 4 ชั่วโมงครับ เขาก็เลยปิดไม่ให้คนขึ้นตั้งแต่บ่ายสอง เพราะฉะนั้นเราต้องไปถึงจุดเช็คอินของถ้ำนาคาก่อนเวลาบ่ายสองนั่นเองครับ อุปกรณ์ส่วนตัวที่ต้องเตรียมก็คือรองเท้าผ้าใบ
มาถึงแล้วก็
เป็นเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวก็ดี
จุดลงทะเบียนนะครับ
แต่ว่าขอให้กระชับรัดรูป จะได้เดินทางในการขึ้นเขาลงเขาอย่าง
ลงทะเบียนตรงนี้ก่อนเด้อ
คล่องแคล่วสะดวกปลอดภัยครับผม จุดที่ 2
จุดที่2 เป็นจุด
จะเป็น
ซื้อตั๋วเด้อ
บัตรผ่านครับผม ท่านละ 30 นะครับผม ช่วงนี้จะเป็นท่านละ 30 บาท ในการขึ้นชม พอเราได้ตั๋วแล้วนะครับผม สิ่งที่ต้องเตรียมต่อไปก็คืออาหารและเครื่องดื่มครับผม อาหารเอาไปเท่าที่จำเป็นนะครับผม อยากให้ทุกคนทานขึ้นไปเลย จะได้ไม่ต้อง มีสัมภาระติดตัวขึ้นไปเนาะ เครื่องดื่มนะครับผมเป็นน้ำ อย่างน้อยคนละ 2 ขวดนะครับผม ใช้ในการขึ้นแล้วก็ลง
จะให้เขาพาไปเหรอบ่ายสองก่อนจ้ะ
ระยะทางก็ไกลพอสมควร พอเราเข้ามาถึงข้างในแล้ว
สิ่งสำคัญที่ต้องไปไปก็คือน้ำดื่มครับ
ก็จะมีไกด์นะครับผม ไกด์อาสา เราต้องให้เขานำไปเท่านั้นนะครับผม ไม่สามารถ เดินทางเองตามลำพังได้ ที่นี่เขาบังคับให้มีไกด์นำทางไปนะครับผม แล้วสิ่งอำนวยความสะดวกของเราคือ
พอเราเข้ามาแล้วเราก็ต้องมาแจ้งเขาเด้อ
ถุงมือผ้า หรือพัด เพื่อไประบายความร้อนอากาศร้อนข้างบนนะครับผม
แจ้งจุดบริการนักท่องเที่ยวอาสานำเที่ยว
ควรจะมีติดขึ้นไป แล้วก็อย่างหนึ่งเป้สะพายครับผม เพื่อบรรจุสัมภาระของเราในการเดินทางนะครับ
ต้องแจ้งเขาไหมล่ะ
ไปต่อที่ EP 2 นะครับ